เปิดยอดเงินรวมจากการจัดคอนเสิร์ตเพื่อนมีไว้ทำไม มอบเงินให้ครอบครัวเมฆวินัยไกรบุตร ก็ได้ผ่านไปได้ด้วยดีสำหรับคอนเสิร์ตเพื่อนมีไว้ทำไม เพื่อหารายได้ช่วยเหลือครอบครัวเมฆวินัยไกรบุตรในค่ำคืนวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมาณโรงเบียร์เยอรมันตะวันแดง โดยคอนเสิร์ตในครั้งนี้ได้รวมศิลปิน นักร้องยุค 90 ไว้ในงานมากมาย เรียกได้ว่าเป็นการรวมตัวกันครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ ได้แก่หนุ่มคงกระพันธ์ศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง เจมส์เรืองศักดิ์ มอสปฏิภาณ เต่าสมชาย ไทยธนวุฒิ กบทรงสิทธิ์ อูธนทร ทัศน์ณตะกั่วทุ่ง โป่งปฐมพงษ์ เทอุเทน บิลลี่โอแกน ไวตามินเอ เต้สวอน กำปั้นบาซู เดบบี้บาซู แคทแคทริยาอิงลิช อาร์มสิริโดด พระพล มัมลาโคนิก หนุ่มเสก ฟอร์ดศพชัย จิ๊บวสุ อุ้ยรวิวัน เก่งทัชยะ เสนาหอย ดูโอเม โตโนภาคิน บอยพิษณุ เบนพริกไทย เป็นต้น นอกจากนี้น้องมาร์คมาวีนไกรบุตร ลูกชายคนโตของเมฆวินัย ก็ได้ขึ้นโชว์พลังเสียงร้อง ในเพลงมหาลัยวัวชน ของศิลปินวงพัทลุง และเพลงวิทย์ไลหลายใจ ของศิลปินวิทย์ไฮเปอร์ รายได้จากการจำหน่ายบัตรทั้งหมดนั้น มอบให้กับครอบครัวของเมฆวินัยไกรบุตร โดยไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ซึ่งในงานมีพิธีการมอบเงินจากหน่วยงานต่างๆ รวม 150,000 บาท เงินจากเพื่อนศิลปินรวม 50,000 บาท และยังมีในส่วนของผู้จัดไก่วรายุทธและชมพูฟุตตี้เป็นตัวแทนศิลปินมามอบเงินให้อีก 50,000 บาท ให้กับเอภรรยาของเมฆวินัย และล่าสุดก็ได้มีการเปิดเผย ยอดรวมของเงินจากการจัดคอนเสิร์ตในครั้งนี้ รวมเป็นเงินกว่า 1,100,000 บาท
บ้านเราเด็กเลี้ยงวัว ทราบแต่ว่าเธอไม่สนใจเราเด็กบ้านบ้านคงไม่ซาไร ไม่ถูกใจมันเด็กหัดใหญ่นี่ลาดก็แค่เด็กบ้านบ้านถึงไม่เจียมตัว ก็มองเห็นเธอโยกกายกลางใจหลากสีใจแทบขาดตรงนี้ คนเดิมของพี่ไปไหน แก้วเหล้ามือขวายกมือซ้ายมาคล้องเอวผู้ชาย เธอไม่สอบวันใด ขอให้เอดีนะเรา
เขิน เขาก็ตื่นเต้นก็คือไม่เขาไม่คิดว่าเวทีจะใหญ่ขนาดนี้อะไรเงี้ย เพราะว่าเขาก็ยังเนี่ยเป็นเวทีแรกที่ใหญ่ขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เจอคนเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยเขาชัดเจนตั้งแต่เล็ก ๆ เลย เพราะว่าจริงๆพี่เมฆอยากให้เขาเป็นนักแสดงพี่เมฆก็แบบ
อืม
coaching เขาตั้งแต่เขาเล็กๆอ่ะก็จะมีคลิปว่าแบบพี่เมฆสอนลูก acting แต่เขาบอกพ่อว่าเขาไม่ชอบเลย
อืม
เขาอยากเป็นนักร้อง เขารู้สึกว่าเขามีความสุขเวลาเขาร้องเพลง
วันนี้คุณแม่เห็นก็ภูมิใจใช่ไหมคะ
ก็เกินคาดไง <laughs> ไม่คิดว่าแบบวันนี้เขาจะร้องได้ดี
กล้องนี้นะคะกล้องนี้ค่ะ